รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับ แล้วมาลุ้นกันว่าใครจะได้รถยนต์คันใหม่กลับบ้านในวันนี้ และนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานผู้เข้าแข่งขันลมแทบจับก็เล่นทำคะแนนเสมอกันอยู่แบบนี้ทำเอาวันนี้ต้องมาลุ้นต่อกับข้อสุดท้าย จะมีแชมป์ใหม่ในรายการ หรือจะพาแชมป์เดิมไปเลือกกุญแจอีกดอก มาตามต่อวันนี้ค่ะ
นิตยาไก่ย่างครับตัดสินใจให้ดี เมื่อเจอกับ เจอกับแม่สีเรือนนะโอ้โหเอาแล้ว เคยทานไหมฮะก๋วยเตี๋ยวไก่แม่สีเรือน
ทานค่ะทั้งสองร้านเลย
ขนมครกดีมากขนมครกแม่สีเรือนดีมากอ๋อขนมครกไรซ์เบอร์รี่นะ
ใช่ อืม ใช่ใช่ดีลอง
โคตรดีเลย ส่วนนิตยาไก่ย่าง
ขนมเบื้องด้วยขนมเบื้องนะขนมเบื้อง
ขนมเบื้อง
ขนมเบื้องก็ดี
เอ๊ะ เดี๋ยวนะแม่สีเรือนเนี่ยเขาขายก๋วยเตี๋ยวแต่มีใครมีคนพูดแต่ขนมครก
ขนมเบื้องแม่สีเรือนมีขนมเบื้อง
ไม่ไม่พูดถึงก๋วยเตี๋ยวก็เลยฮะแต่ที่แน่ๆตอนนี้
เอ้ ย เอ้
ฝั่งหนึ่งไก่ย่างฝั่งก๋วยเตี๋ยวไก่นะฮะตอบถูกเพื่อเป็นแชมป์ครับ
ย ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่
ไก่ย่าง
ก๋วยเตี๋ยวไก่
อ้าว
ไก่ย่างไก่ย่าง
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่
เอาแล้ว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 เอาละมา
ไก่ย่างไก่ย่าง
จบยังไง
ก๋วยเตี๋ยวไก่
นิตยาไก่ย่างกับแม่สีเรือนจบยังไง
ไก่ย่าง ไก่ย่าง
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ไก่ย่าง
ก๋วยเตี๋ยวไก่
อ่า
ไก่ย่าง
อ่า และแม่สีเรือนเป็นคำตอบที่ทำไมถูกครับ
หิวแล้ว ถู ก
ที่
ถูก
ที่
ถูก
ที่ที่
ถูก
ที่ ที่ ถูกต้องครับโอ้โห เพราะฉะนั้นนะฮะคุณจอยคุณอาร์มจากรีวิวบันเทิง ล้มแชมป์สำเร็จนะครับ รับเลยครับเรียกว่าเป็น gift voucher นะครับจาก Rich with Clinic มูลค่า สี่หมื่น บาทครับผม โอ้เอาแล้ว
เมืองไทยนี่สมแล้วนะคะที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองแห่งอาหารโลก ยิ่งในกรุงเทพนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ จะเดินซ้ายทีขวาทีก็เจอร้านอาหารมากมายเรียงรายอยู่เต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย จีนฝรั่ง ก็มีให้เลือกทานกันจนไม่หวาดไม่ไหว จนต้องยกให้เป็นเมืองแห่งความอร่อยเลยละค่ะ มาเริ่มกันที่ร้านอาหารที่ได้ยินชื่อมานานอย่างสีฟ้า ที่มาพร้อมสโลแกน อย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว ซึ่งเกิดจากนายเงียบแซ่โล ชายผู้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากเมืองจีน ต่อสู้ดิ้นรนทำงานในเมืองไทยจนปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็สามารถก่อตั้งร้านอาหารเล็กๆเป็นของตัวเอง และขยับขยายจนกลายเป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงในปัจจุบัน ถัดมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ต้นตำรับอย่างร้านแม่ศรีเรือน ที่เริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่ เมื่อคุณยายศรีเรือนคำลักษณ์ที่อาศัยอยู่ที่เมืองพัทยา และอยากเปิดร้านอาหารเล็กๆเป็นของตัวเอง จึงทำอาหารด้วยความใส่ใจและประณีต จนครองใจหลายๆคนมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะมาถึงร้านที่มีคิวยาวเหยียดอย่างทิพย์สมัยผัดไทยประตูผี ซึ่งเริ่มจากคุณแม่สมัยที่เปิดร้านขายผัดไทยอยู่ริมฟุตบาท ที่แยกสำราญราษฎร์หรือที่คนไทยเรียกว่าแยกประตูผี และมีรสชาติอร่อย จนท่านจอมพลป.พิบูลสงครามได้มาลองทานถึงกับเอ่ยปากชม ต่อมาจึงได้ขยายกิจการเช่าตึกแถวและตั้งชื่อว่าทิพย์สมัยผัดไทยประตูผีเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า ค่ะไปต่อกับร้านอาหารจีนยอดนิยมอย่างฮั่วเซ่งฮงที่เริ่มต้นด้วยการขายกระเพาะปลาและอาหารจีนไม่กี่เมนู ที่อาคารพาณิชย์บนถนนเยาวราชเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ต่อมาจึงเพิ่มเมนูและปรับร้านให้ทันสมัย จนได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีนจนถึงทุกวันนี้ค่ะ อีกหนึ่งร้านยอดนิยมอย่าง Greyhound Cafe ร้านอาหารที่มีจุดเริ่มต้นจากคาเฟ่บวกกับร้านเสื้อผ้าในที่เดียวกัน ที่ห้างเอ็มโพเรียมเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ให้คนที่มาช้อปปิ้งได้มานั่งกินกาแฟและอาหารไปด้วย ซึ่งในยุคนั้นถือว่าแปลกใหม่ทำให้ได้รับความนิยมมากเลยทีเดียว สุดท้ายกับร้านไก่ย่างชื่อดังอย่างนิตยาไก่ย่างที่ถือกำเนิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยการเป็นร้านอาหารอีสานเล็กๆ บนพื้นที่ เจ็ดสิบ ตารางวา ที่ถนนรัตนาธิเบศร์ จังหวัดนนทบุรี โดยมีเมนูไก่ย่างที่หมักถึงเครื่องถึงรสเป็นพระเอกของร้าน อร่อยจนทำให้ร้านนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายค่ะ
เอาละเขามาจริง
ผูกเขาไว้เยอะไงเขาก็เลยแบบกลัว
ฮะ เขามาจริงๆแต่ที่แน่ๆนะฮะ
ขอขอเติมน้ำมันบ้างแล้ว
กุญแจดอกนี้เนี่ย
โอ้
ขอให้มันไม่ใช่เถอะ
ครับโอ้โหมัน
เสียดายเนาะ
ขอให้มันไม่ใช่เถอะ
อันนี้อันนี้จะได้ลองไข่ไหม
ลองกันเลยฮะ
อ๋อลองเลยเหรอคะอ๋อ
ลองให้เจ็บช้ำกันเลย
โอเคค่ะ
อ่ะพอนั้นก่อนจะไปกันลองเลยไหม
ครับ
ลองขอ
ครับคุณพ่อ
ต้องเต้นไปไหมฮะพี่เดี่ยวต้องเต้นไปไหม
เต้นไปเต้นไป
อย่าเต้นเลยฮะเต้นแล้วอัปมงคล
เจ๊หมดแล้ว
ตัวเองมามามาเพราะนั้นเราจะมาดูซิว่าดอกสุดท้ายนี่ใช่หรือไม่ถ้าใช่นะโอ้โหจะต้องเห็นสุริยนต์ลงไปชักกับพื้นผมบอกเลยอ่ะเชิญที่มิตซูบิชิแอททราเลยครับครับ
ครับ
ถ้าสตาร์ทติดก็คือไม่ได้แล้ว
อ่ะแหมรอบนี้ย้ายมาฝั่งนี้เลยนะฮะ
สลับกันสลับกันบ้าง
สลับกันโอเค สุริยนต์และน้องหนึ่งครับ
ครับ
ภาวนาว่าขอให้มันไม่ใช่เลยครับ
ขอให้มันเงียบเงียบ
ให้มันเงียบๆมันจะช้ำใจใช่ไหมว่าช้ำใจช้ำใจมันจะช้ำใจมากอ่ะมาขอกุญแจนะครับ
ใช่ใช่
คุณครับ เอาล่ะ
เดี๋ยวต้อง
เหยียบเบรกเลยนะฮะ
ต้องเปิดกล่องไว้ก่อนนะเผื่อสัญเผื่อเผื่อสัญญาณสัญญาณไม่ถึง
ไม่ต้องเปิดเลย ของก็ทันสมัยกันนะฮะแหม
ครับผม
เหยียบเลยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าสตาร์ทติดเนี่ยเปลี่ยนจากเหยียบเบรกเป็นเหยียบหน้าตัวเอง
เหยียบแล้ว
อ่ะนิ้วเหยียบเบรกเลยนะฮะเตรียมเลยนะฮะผมนับถึงสามนะครับนิ้วมาครับมาผมนับหนึ่ง
ครับ
สองสามครับ ไม่ใช่ แล้วไป
โอ้ยใครชั่ว
แต่ เราต้องเคลียร์เรื่องนี้ให้จบครับ
ครับคุณพ่อ
คุณคิดว่ากุญแจที่ถูกต้องเอาตำแหน่งมาก่อน
เขาช่อง
เขาช่องยังไม่ใช่ครับ
ผมเนี่ยเทสโก้โลตัส
เทสโก้โลตัสยังไม่ใช่ครับ
โอ
ได้กิน
ยังไม่ใช่ครับ
อ๋อเฉลยเลยเหรอวะ
อ่านี่เฉลยเลยสุดท้าย
สนุกสุขมีไหมครับ
อยู่บีสิครับ อยู่ที่น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีนอ่าน้องหนึ่ง้
โอ
หนึ่งหรือสอง
สองอ่ะ
ถูกต้องครับผม
โอ้โหไฮยีนสอง
น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีนหมายเลขสองครับมา
โอ้โหโลก
อ่าครับ เหยียบเบรกเลยครับและสตาร์ทครับ
ครับครับผมเข้าเกียร์ไปเลยนะฮะบอกก่อนครับ
เออใจเย็นก่อนอย่าขโมยรถกันเป็นดาราดีแล้วอย่าเป็นโจรขโมยรถเชิญครับ
เข้า เอาเลยนะครับ
ครับ
โอ้
เท่านี้เองเรื่องมันแค่นี้เองฮะ โอเคขอบคุณมากที่มาร่วมสนุกครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับพี่พ่อครัับขอบคุณครับผม
บ แชมป์ทีมใหม่อยู่กับเราแล้วครับคุณจอยคุณอาร์มจากรีวิวบันเทิงอ่ะมาด้านนี้เลยครับ
อันนี้แบบเป็นที่ยืนของแชมป์ใช่ไหมคะอ๋อโอเค
ใช่ครับ
สัมผัสดูซิเป็นยังไง
<laughs> มันแบบเออดูดี
เพราะฉะนั้นผมบอกเลยฮะว่าวันนี้ ทีมผู้ท้าชิงเนี่ยก็ถือว่าเป็น
ครับ
สองนักแสดงดาวรุ่งที่กำลังมาแรงเลยนะฮะเราสามารถใช้สิทธิ์ในการเป็น
อืมอืม อีกแล้วเหรอคะ
โต๊ะข่าวบันเทิงรีวิวบันเทิงในการเป็นรีวิวบันเทิงในการข่มขู่น้องก็ได้ว่าเออถ้าเกิดมันจะมาเก่งกว่านักข่าวเนี่ยเราจะไม่เสนอข่าวก็ได้
ครับ
แต่จะเป็นสื่อมวลชนสาย dark ไปหน่อยนะถ้าทำแบบนั้น
และ และดูเป็นมาเฟีย
เป็นมาเฟียวงการข่าว
เออใช่ใช่
อ่ะเล่นกันเต็มที่ครับผู้ท้าชิงก็พร้อมแล้วครับเชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับเอาล่ะนี่นี่โอ้นี่ประจบประแจงประจบประแจง
โอ้โห น้องเขามีจับมือจับมือเอออยู่เป็นอยู่เป็นสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เด็กอยู่เป็นเด็กมันอยู่เป็น อ่ะ ต้อนรับน้องดรีมน้องเฟย์นะฮะ
สวัสดีครับ
เริ่มต้นอัปเดตผลงานกันหน่อยครับดรีมกับเฟย์มีอะไรให้เราติดตามกันบ้างครับ
ครับตอนนี้ดิมก็มีซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับผม on air ทาง
ครับ
ไลน์ ที วี ครับ
ครับผมน้องเฟย์ล่ะครับ
ค่ะของเฟย์นะคะก็ตอนนี้กำลังถ่ายซีรีส์อยู่ค่ะก็ฝากติดตามเร็วๆนี้ด้วยนะคะ
อ่าโอเคมีอะไรจะฝากเนื้อฝากตัวกับทางรีวิวบันเทิงหน่อยไหมฮะ
ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
เอาค่ะ
ฮะ
ก็เป็นแชมป์แล้วหนึ่งสมัยอาจจะมีแค่สมัยนี้สมัยเดียวนะ
ค่ะ อ๋อ
เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เขาเรียกฝากเนื้อฝากตัว
อันนี้
อันนี้ไม่แน่ใจ
แล้วครับ
<laughs> ทำไมรู้สึกร้อนๆไงไม่รู้อะค่ะเออ
ฝากเสร็จขู่ต่อเลย แต่ที่แน่ๆผมบอกก่อนเลยนะฮะ Dream กับเฟย์ถ้าคุณล้มแชมป์ได้สำเร็จนะครับเรามีของรางวัลพิเศษครับมาลี่จะมอบชุดชามาลี่มูลค่า หกพันแปดร้อย บาทให้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณล้มแชมป์ไม่สำเร็จของรางวัลชุดนี้เป็นของคุณผู้ชมที่ดูใน Facebook Fanpage เกมแจกรถในขณะนี้ทันทีเลยนะฮะและสำหรับทีมแชมป์ครับคุณอาร์มคุณจอย
ครับ
บอกเลยว่าถ้าคุณรักษาแชมป์เอาไว้ได้นะครับเรามีคูปองเติมน้ำมันฟรีมูลค่า สองพัน บาทครับจากสถานีบริการน้ำมัน พี ที ยังไม่พอครับเราจะมอบแม็กการ์ดระดับ
ค่ะ
วี ไอ พี เลยครับเป็นส่วนลดในการเติมน้ำมันลิตรละห้าสิบสตางค์
โอ้ยนี่แหละที่อยากได้
คุณ เอออันนี้เป็นเงินอันนี้เห็นหน้าเห็นหลัง
ยังไม่ต้องมองรถครับนะเอาตรงนี้ก่อนฮะ
เอาอันนี้ก่อน
โอเคและที่สำคัญก็คือว่าบัตรนี้นะครับเป็นส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อเครื่องดื่มจากร้านกาแฟพันธ์ไทยและสิทธิพิเศษมากมาย
อืม
แชมป์
ค่ะ
ครับ
จะต้องมีการขู่กรรโชกผู้ท้าชิงกันนิดนึง้
โอ
นี่เป็นธรรมเนียมของรายการเราอ่าฝาก
อ๋อธรรมเนียมเหรอคะอืม
จริงๆไม่
บอกอะไรผู้ท้าชิงหน่อยไหมฮะ
ไม่อยากจะขู่อะไรน้องเขามากครับแค่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าวันนี้น้องล้มแชมป์ได้น้องอาจจะไม่มีพื้นที่ข่าวในรายการรีวิว
โอ้โห
อันนี้จะดักจริง
โอ้
ไม่ถูกไม่ได้
ไม่ได้ขู่อะไรเลย
ขู่ไม่เป็นขู่ไม่เป็นครับ
อ่านี่เป็นมาเฟียวงการข่าว เพราะฉะนั้นมาเลยฮะเริ่มต้นข้อที่หนึ่งครับ หกตัวเลือกมาเลยครับโบโบ
สามเลย
และศักดิ์ศรีแชมป์ครับคุณอาร์มคุณจอยจะได้สลับคู่แรกก่อนครับ
ครับสามกับห้าครับ
สามกับห้าสลับกันมาครับ อ่าผู้ท้าชิงครับดรีมกับเฟย์ว่าไง
ห้ากับหกก็ได้ค่ะ
สลับห้ากับหกให้ผู้ท้าชิงหน่อยครับโบโบ เอาละ เริ่มต้นข้อแรกนะฮะพวกคุณดูเกรงๆกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ผมอยากให้พวกคุณสบายๆกันนิดนึง ลองมาดูแนวคำถามก่อนดีกว่าโบโบ
เออ
ครับ
ว่าไปข้อนี้เราพูดเรื่องอะไรกันครับ โลกออนไลน์ตอนนี้ก็เรียกว่าสำคัญแล้วก็มีอิทธิพลมากนะฮะกับชีวิตผู้คน เราจะพูดถึงเว็บไซต์ดังหลายๆเว็บที่พวกคุณรู้จักกันดีอยู่แล้ว และจำนวนการเข้าชมของผู้คนแต่ละเว็บไซต์
อืม
โอ้
คำถามครับเว็บไซต์ใด ที่คนเข้าชมมากกว่ากัน
อื
จะเห็นภาพสองเว็บไซต์เลือกตอบเว็บที่คนเข้ามากกว่าเรานับสถิติจากต้นปี
ม
สองพันยี่สิบ นี่เลยนะครับ
อ๋อ
จนถึงครึ่งปี
ครับ
โอเค
มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาครึ่งปีแรกนะครับ
อืม
ครับ
ระหว่าง พันทิป ดอท คอม ครับตั้งใจดีครับเจอกับ อินสตาแกรม ดอท คอม ครับโอ้โหเอาแล้วตอนนี้
สแกม
ผู้ท้าชิงครับ Dream Cafe ตอบว่าพันทิปเลย
ครับผม
นะฮะ เพราะฉะนั้นตอบมาแล้วนะฮะพันทิปนะครับตอบถูกได้หนึ่งคะแนนนะครับตอบผิดโยนแต้มเลยนะครับพันทิปเป็นคำตอบที่ทำไม Dream
ถูกครับผม
เฟย์มันทำไม
ถูก
ถูก
มันยังไง
ค่ะ ถูกค่ะ
ถูก
มันเป็นคำตอบที่ที่ที่
ถูกถูก ถูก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 
มัน
พี
ถูกต้องครับผม พันทิปเข้าเยอะกว่า อินสตาแกรม ดอท คอม นะฮะโอเค Instagram นี่อาจจะเข้าแอป
อ๋อนี่ต้องเป็นเว็บ อ๋อเป็นแอปอันนั้น
ครับ
อ่าไม่ได้เข้าเว็บนะฮะโอเคอาจจะเข้ามาในแอปพลิเคชันมากกว่านะครับเราพูดถึงเว็บไซต์นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ระหว่าง อินสตาแกรม ดอท คอม เจอครับ Lazada โอเค ลาซาด้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
พอกันอะ
ปกติคุณจอยคุณช้อปปิ้งออนไลน์ป่ะฮะ
เก้าเดือนเก้าสิบเดือนสิบครบหมดเลยค่ะทุกเดือนละค่ะนะ
แจกคงแจกโค้ดเอาหมด
เก็บคูปองเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้ยเพลิน
เรื่องนี้ต้องคุยกับสาวๆเฟย์แล้วฮะช็อปออนไลน์มากกว่าฮะ
ไม่ชอบค่ะ
ๆอ้าวตายแล้ว
ช็อปนะโอเคเอาละเพราะนั้นคุณจอยในฐานะขาช็อปนะฮะข้อนี้คุณผิดไม่ได้
ถูก
ถูกครับ
นะฮะ
ถูก
แล้วมันทำไม
ถูกฮะ
Lazada มันทำไม
ถูกครับถูก
ถูก
มันยังไง
ถูก
ถูกฮะถูกครับ
มัน
ผิด
ที่
ถูกครับ
ค่ะ
ที่
ผิดครับ
ผิดค่ะ
ผิดผิดครับผิดผิดผิด
อ้า วเฮ้ยเลยมัน
มันผิดครับ มันผิด
มันผิดฮะ โอ้ย Instagram dot com
พวกเรามากับดวง
คนจะเข้าเยอะกว่านะฮะ เอาแล้วตอนนี้ Dream กับเฟย์
พี่จอนเราจะไปง่ายๆ
โอ้โหมาแรงจริง
ใช่
ไม่เสียแรงที่สวดมนต์เลยค่ะ
ๆ อะไรอะไรนะฮะ
ไม่เสียแรงที่นั่งสวดมนต์อยู่ตะกี้
ไม่เสียแรงที่สวดมนต์
โอ้นี่ใช้สายมู เยี่ยมไปเลยนะฮะ เราจะมาดูกันครับ lazada dot co dot th เจอกับ สนุก dot com ครับ โอ้โห เอาแล้วตอนนี้
สีสวยนะ
กดไม่ทัน
กดคนละข้อเลย
แหม สถานการณ์เดือดมากตบกันโป้งปั้งเลยทีเดียว Dream กับเฟย์ได้ตอบก่อน
อะไร
และเลือกสนุก .com Dream เฟย์ทำไมมั่นใจว่าสนุกเยอะกว่า Lazada
เออตะกี้ไม่มั่นใจตอบคนละข้อเลยค่ะ
อ๋อยังไม่มั่นใจ
ผมยังเคลียร์กันเองไม่ลงตัวเลยครับตอนนี้
คือดวลกันเอง
ครับ
อ่ะขอให้มันใช่แล้วกันนะครับ ถ้าตอบถูกขึ้นนำหนึ่งศูนย์ในข้อแรกเลยนะฮะ ตอบถูกโอนแต้มเลยนะฮะ
ครับ
พี่เถอะ
โอ้โหเซ็ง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 แชมป์ดูเซ็งเซ็งนะ สนุก .com ทำไม
กดไม่ทัน
ถูกค่ะ
ถูกครับผม
เพจเพจเพจ
ที่ทำไม
ถูกครับ
เพจเพจ
มันถูกครับ
เพจเพจเพจ
ถูกครับ ถูกครับผมมันถูกครับมันถูก
มันเพจ
มันผิด
ถูกมัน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 ถูก
มันเพจ
มันผิดฮะ เข้าเยอะกว่านะฮะแม่
เบอร์ใหญ่
นั่นหมายความว่าข้อนี้นะฮะโยนแต้มมาให้แชมป์นะครับยังมีโอกาสสู้ได้
ค่ะ
แต่ Dream
ครับ
เฟย์ผมย้ำอีกทีนะฮะคุณตอบถูกอีกครั้งเดียวคุณขึ้นนำหนึ่งศูนย์ทันที เพราะฉะนั้นทีมแชมป์ยื้อไว้ให้ได้นะฮะในเกมของเราสามข้อเท่านั้นใครได้หนึ่งคะแนนแรกก่อนถือว่าบีบอีกฝั่งทันทีนะฮะ และสนุก .com เจอกับ shopee dot co dot th นะโอเค
เอาอีกแล้วอะไรก็ไม่รู้
แหมเมื่อกี้น่าจะเอา Lazada มาวัดกับ
มือไวค่ะ
ใช
Shopee นะฮะจะ
ไม่
่
ได้รู้กันไปเลยแต่ด้วยการสับ
รู้
choice นะฮะมันก็จะเจอกันอย่างที่เห็นนะครับเอาละทีนี้ Dream กับเฟย์
ครับ
เลือกตอบ shopee dot co dot th ถ้าใช่คุณขึ้นนำเลยหนึ่งศูนย์ถ้าไม่ใช่โยนแต้มนะฮะ
สนุก
ค่ะ
สนุก
สนุก
Shopee เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกครับ
ถูกค่ะ
เพจ
ถูกมันถูก
ทำไม
ถูกค่ะ
คำตอบที่
มันถูกมันถูก
ที่ทำไมที่ทำไม
ถูก
มันถูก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 
ที่ทำไมที่ทำไมที่ทำไมมัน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 ทำไมทำไม เหนื่อยแล้วเนี่ย
โอ้ย
ถูกต้องครับผม Shopee เข้าเยอะกว่าสนุกนะฮะเพราะนั้นในข้อแรกผู้ท้าชิงครับ Dream กับเฟย์นำไปก่อนหนึ่งคะแนน
ชีวิตแบบ New Normal ทำให้พฤติกรรมการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของคนไทย เปลี่ยนไปในทิศทางที่มากขึ้น จะหาข้อมูลข่าวสารจะซื้อของช้อปปิ้ง จะกินอะไรก็แค่คลิกคลิกจิ้มจิ้มในเว็บไซต์ต่างๆ ก็ตอบสนองเราได้ทันทีเลยละค่ะ อย่างเว็บไซต์ที่คนไทยเข้าใช้งานมากที่สุดจากตัวเลือกทั้งหมดคือ twitter dot com หนึ่งในแพลตฟอร์มที่เราใช้รับข่าวสารติดตามคนดัง หรือติดต่อกับเพื่อนที่ชื่นชอบอะไรเหมือนกัน โอ้โห วันๆแค่โบโบติดตามแฮชแท็กยอดฮิตที่ขึ้นเทรนด์ Twitter ก็รู้เรื่องทั้งโลกแล้วละค่ะ เว็บยอดฮิตรองลงมาน่าจะมีโบโบเป็นหนึ่งในผู้ใช้นั่นคือ shopee dot co dot th ที่มีขายทุกอย่าง จะซื้ออะไรก็แค่คลิกเข้าไป ยิ่งช่วงสถานการณ์โควิดที่ไปไหนไม่ค่อยสะดวก ก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ไม่กี่วันก็มีของมาส่งที่บ้านแล้ว อีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ฮิตมาแต่ไหนแต่ไรอย่างพันทิป ดอท คอม เว็บบอร์ดกระทู้ดังที่เราสามารถร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ในทุกประเด็น อยากรู้เรื่องกระแสสังคมใดๆ ก็เข้าเว็บนี้เลยค่ะ ต่อกันด้วย instagram dot com อีกหนึ่งโซเชียลมีเดียที่เราเอาไว้โพสต์และแสดงความคิดเห็นในรูปภาพและวิดีโอ แถมปัจจุบันยังกลายเป็นพื้นที่แห่งการรีวิว และขายสินค้าออนไลน์อีกด้วยละค่ะ อีกหนึ่งเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กับเว็บอื่น คือ lazada dot co dot th ที่ขาช็อปก็คลิกเก่ง เพราะที่นี่มีสินค้าหลากหลายที่สามารถสั่งตรงจากต่างประเทศได้ด้วย แถมยังมีโค้ดนั่นโค้ดนี่อะช็อปเพลินไปอีก ปิดท้ายด้วยสนุก ดอท คอม เว็บไซต์ที่รวบรวมข่าวสารทุกรูปแบบ รวมถึงข่าวสารที่ชาวบ้านตาดำๆอย่างเราเฝ้ารอ เช่นผลสลากกินแบ่งรัฐบาล รวมถึงการดูดวง การดูแลสุขภาพและความบันเทิง ครบจบในเว็บเดียวเลยละค่ะ
ในข้อต่อไป คุณอาร์มคุณจอยแพ้ไม่ได้อีกแล้วนะครับ
กดดันอีกแล้วอ่ะ
และนี่คือคำถามข้อที่สองครับ หกตัวเลือกมาเลยโบโบ และผู้ท้าชิงครับดรีมเฟย์จะได้
กดไม่ทัน
สลับหนึ่งคู่ก่อน
เอา
น้องก็เร็วมาก
สองกับสี่ครับ
จัดสองกับสี่มาเลยครับโบโบ คุณอาร์มคุณจอยครับ
หนึ่งกับหกค่ะ
จัดหนึ่งกับหกให้แชมป์หน่อยครับ อะไรนะ เรียกว่าอดีตแชมป์ดีกว่าเหรอ
โอ้ย
โบโบคุณเป็น
ยังยังยัง
เอ ไอคุณไม่มีคุณไม่มี คุณไม่มีสิทธิ์แช่งใครคุณเป็นแค่ เอ ไอ คุณแช่งใครไม่ได้โอเคเพราะฉะนั้น คำถามข้อที่สองโบโบ ขอแนวทางหน่อยผมจะพาพวกคุณดำดิ่งลงมาในจิตใจของเรา
ครับ
ในแง่ของความกลัว ในแง่ของความกลัวเป็นเรื่องของความกลัวของคนทั่วโลกจังหวะนี้ควรจะดิมไฟนะ คุณกลัวอะไรคุณกลัวอะไร
กลัวสัตว์เลื้อยคลานค่ะ
กลัวสัตว์เลื้อยคลานคุณกลัวอะไรครับ
ตุ๊กแกครับ
คุณกลัวตุ๊กแก กลัวมาก เริ่มกลัวพิธีเริ่ม
เริ่มกลัวน้าแล้วครับ
เริ่มกลัวพิธีกรมากกว่าตุ๊กแกสัตว์เลื้อยคลานตุ๊กแกดีมคุณกลัวอะไรครับ
เอ่อกลัวแมลงสาบ
กลัวแมลงสาบนะครับคุณล่ะครับเฟย์กลัวอะไรครับ
กลัวผีเสื้อค่ะ
กลัวผีเสื้อ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเคลียร์กันนิดนึงมันน่ากลัวตรงไหนฮะ
ผมเป็นเพื่อนผมยังงงเลย
คือมันบินมาอย่างงี้แล้วคุณก็จะ
ใช่ค่ะ
กลัวอย่างนี้เลยฮะ
ใช่อะหนูจะวิ่งหนีมันไป
แต่แมงสาบนี่คุณอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะอย่างนี้เลย แมงสาบกับผีเสื้อมาพร้อมกัน
ก็ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วแหละครับ
อ๋อกลัวผีเสื้อ
แต่ที่กลัวกว่าคือกลัวตกรอบนะฮะนะ
โอเค
นะ
คุณสมควรกลัว ก็รอบนี้
ไม่ชี้โมงอีก
คุณแพ้ไม่ได้นะฮะ
ก็ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็
เป็นเรื่องของความกลัวลองมาทายกันว่าคนทั่วโลกเขากลัวอะไรโบโบขอคำถามครับคนทั่วโลกเป็นโรคกลัวอะไรมากกว่ากัน
อ๋อเป็นโรค
นี่คือโฟเบียอาการกลัวต่างๆแบบทางการแพทย์เลยนะฮะเราได้ข้อมูลมาจากทั้งโลกแล้วมาจัดอันดับกัน
อืม
กดให้
ไปเลยนะฮะระหว่าง กลัวเชื้อโรค มันเป็นประเภทแบบเป็นโฟเบียบางอย่างล้างมือบ่อยๆย้ำคิดย้ำทำ
ทำทำ
กลัวนี่ไม่สะอาดกลัวนั้นไม่สะอาดเช็ดแอลกอฮอล์เช็ดอะไร แบบ กลัวไปหมดกลัวเว่อร์เลยแต่จริงๆแล้วช่วงนี้
ต้องกลัว
ก็สมควรกลัว
อ่า
ต้องกลัวครับ
ล้างมือบ่อยๆเช็ดแอลกอฮอล์บ่อยๆนะฮะโอเคโรคกลัวเชื้อโรคเจอครับ กลัว กลัวการขึ้นเครื่องบินนะเอาแล้ว
อะไรก็ไม่รู้กดอีกแล้ว
เอาแล้วตอนนี้ผู้ท้าชิงได้ตอบก่อนนะฮะ
กดเร็วจริงๆกดเร็วมากแล้วก็ว่าแค่เร็วแล้วนะ
โรคการ กลัวการขึ้นเครื่องบินเป็นโรคชนิดหนึ่ง
อ่า
คือเวลาขึ้นแล้วมันจะเหงื่อแตกมันจะ <laughs> บางคนไม่ขึ้นเลย
อืม
มีคนหลายคนไม่ขึ้นเครื่องบินเลยเพราะกลัวเครื่องบิน
ฮะ
ตอบมาก่อนแล้วนะฮะดรีมกับเฟย์ครับกลัวการขึ้นเครื่องบินมันเป็นคำตอบที่ทำไมดรีม
ที่ถูกครับผม
เฟย์มันทำไม
ถูกค่ะ
มัน
ถูกค่ะ
กับที่
ถูกครับมันถูกครับ
ถูกค่ะ
ที่
มันถูก
ที่เถอะ
ที่ทำไมมัน
มันถูกมัน
ผิด
มัน
ถูกครับ
เอาคะแนนมาเอา
ที่
มันถูก
คะแนนมา
ที่อะไร
มันถูก
เอา
ที่อะไร
มันถูก
คะแนนมา
มันมันผิดฮะ
มันถูก
กลัวเชื้อโรค
กลัวเชื้อโรค
ฮัลโหล
โอนแต้มไปกับแชมป์ซะอย่างนั้น
ไม่กดบ้างดีไหม
เอาแล้วเอาแล้วข้อนั้นไปกันต่อเลยนะฮะโรคกลัวการขึ้นเครื่องบินครับ เจอกับโรคกลัวอะไรกลัวรูโรคกลัวรู โรคกลัวรูฮะ
เออว่ะทางนี้นี่ว่ะ
อะไรที่มันเป็นรูๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นอย่างเช่นฝักบัวอย่างเงี้ยหรือรังผึ้ง
อ่า
หรือที่เป็นรูเห็นแล้วมันจะ
มันจะแบบ
มันจะกลัว หน้าตาผมเป็นดูเป็นยังไงเมื่อกี้
ดูกลัวรูอะค่ะ
ดูน่ากลัวมาก
ดูน่าดูน่ากลัวกว่ารู
น่ากลัวกว่ารูขอบคุณมากอาร์มโอเคตอบมาแล้วตอนนี้แชมป์ได้คำตอบนะฮะได้ตอบก่อนเพราะนั้น
เอ้ย
ตอบถูกนะฮะสองแต้มเลยนะฮะตอบผิดโยนแต้มเลยนะฮะกลัวรูมันทำไมจอยมันทำไมอาร์มมันยังไง
ถูกถูกถูก ถูก ถูก
มันผิดกับผิด ผิด ไม่ได้เว้ยเฮ้ยมันผิด ผิดครับผม โอนแต้มเป็นผู้ท้าชิงเลยนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
กลัวการขึ้นเครื่องบินมีมากกว่ากลัวรูนะฮะ ข้อนี้ยังไม่จบนะฮะมีคนละหนึ่งแต้ม กลัวอะไรมากกว่ากันคนทั่วโลกนะฮะกลัวรูเจอกับโรคกลัว กลัวแมงมุมฮะโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ ผู้ท้าชิงครับดรีมกับเฟสได้ตอบก่อนและตอบกลัวรูมากกว่ากลัวแมงมุม
ครับ ครับ
ค่ะ
และมันเป็นคำ
ถูกค่ะ
มันถูก
ตอบที่ทำไม
ผิดครับ
ครับนะ
ผิดผิด
มันทำไมฮะ
มันถูกครับ
ผิดเถอะ
เอาคะแนนมาเอา
ถูกค่ะ
มัน
คะแนน
ผิดครับ
ถูกครับมัน
มาเอาคะแนนมา
ถูก
ผิดฮะ
มันยังไงครับ
ผิดผิด
ผิดฮะ
มันถูกครับ
มัน
มันมัน
มันผิดครับ
ผิดครับ
มัน
มันถูกครับ
มันมันผิด มันผิดฮะกลัวแมงมุมเยอะกว่ากลัวรูฮะโอ้โหโยนแต้มไปทีมแชมป์เลย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เอาล่ะพ่อนั้น อาร์ม
ครับ
จอยอย่าปล่อยโอกาสนี้หลุดมือตอบถูกอีกครั้งหนึ่งคุณตีเสมอทันที
ค่ะ โอเคค่ะ
ฮะ
คุณตีเสมอทันทีแต่ถ้าเกิดเขาตอบถูกเนี่ยเป็นสองสองเสี่ยงเหมือนกันเพราะคุณแพ้ไม่ได้ข้อนี้
อ่า ได้ค่ะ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 
หาย้ำมาก
เอาล่ะและระหว่างโรคกลัวแมงมุมนะฮะ เจอกับโรคกลัว
อ้าวแชมป์ขาไม่ทันไรก็ปล่อยผู้ท้าชิงนำไปได้ แบบนี้จะมีทางตีเสมอได้ไหม หรือจะต้องกลับบ้านมือเปล่า ติดตามต่อวันจันทร์หน้าค่ะ
GOBANANAS.